เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกทุกท่านนะคะ อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพ วันนี้นะคะมีรถกระบะสี่ประตูนะคะ สภาพดีๆนะคะ แล้วก็ราคาค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครกำลังมองหารถสี่ประตูเกียร์แมนนวลนะคะ โดยเฉพาะ Isuzu D-Max คันนี้ นะคะ เป็นตัว สองจุดห้า แซด นะคะ ปี สองพันสิบสาม นะคะ ราคาค่าตัวนั้นนะคะ บอกเลยคุ้มค่ามากๆนะคะ เพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วเทียบกับสภาพรถนะคะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ คันนี้นะคะ ถ้าฟรีดาวน์ค่าตัวผ่อนอยู่ที่ แปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ไม่เกิน แปดพัน บาทแน่นอน ได้รถสี่ประตูสวยๆไว้ใช้งานนะคะ แล้วก็ได้สภาพค่อนข้างดีนะคะ รถคันนี้นะคะ รับประกันโครงสร้างไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำนะคะ รับประกัน warranty โครงสร้าง body ทั้งภายนอกภายในนะคะ คันนี้นะคะ ไมล์วิ่ง สองแสนสองหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะคะ เฉลี่ยวิ่งปีละ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่ากิโลเมตรนะคะ ซึ่งเป็นไมล์แท้นะคะ แล้วเราก็จะไม่มีการกอไมล์ให้ลูกค้าด้วยนะคะ คือไมล์มาเท่าไหร่เราตั้งขายเท่านั้นนะคะ ต่อให้ไมล์ สองแสน ก็ตั้งขาย สองแสน เพราะว่าก็ขายตามความจริง เพราะว่าสภาพรถไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำนะคะ สภาพเดิมนะคะ เช็คคุณภาพแล้วก็เช็คสภาพแล้วก่อนนำเข้านะคะอ่ะค่าตัว สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ต้องรีบคว้าไว้เลยนะคะ ได้สี่ประตูด้วยของ D-Max ด้วยนะคะ แล้วเป็นเครื่อง สองจุดห้า นะคะ ก็ถือว่าหายากนะคะ ในราคาประมาณนี้ แล้วก็สภาพรถสวยแบบนี้นะคะ มาดูความสวยความเดิมนะคะ ของตัวโคมไฟด้านหน้านะคะ ตัวโคมไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็นชุดโคมแท้นะคะ เราก็ทำการขัดทำความสะอาดให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะคะ มีไฟ daylight ให้ด้วยนะคะ โฉมนี้นะคะ เป็นโฉมที่หลายๆคนตามหากันเยอะพอสมควรกันเลยนะคะ แล้วก็ได้ทะเบียน สองห้าศูนย์ห้า ด้วยนะคะ คันนี้นะคะ สภาพสวยได้รถสี่ประตูสีดำนะคะ แล้วก็ถ้าเป็น Isuzu D-Max นะคะ สี่ประตูราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยนะคะ ก็มีแค่คันเดียวนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นปี สองพันสิบหก ขึ้นเลยนะคะอ่ะ เรามาดูในส่วนของรายละเอียดความเดิมนะคะ ดูจากตัว นะคะ รอยผิวรถนะคะ หรือว่าสีผิวนะคะ เนียนสวยนะคะ กริบนะคะ เพราะว่าลูกค้าก็ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ เราทำความสะอาดสปาให้ลูกค้าหมดแล้วนะคะ ถามว่ามีเก็บงานสีไหมนะคะ ลูกค้ารถคันนี้ผ่านการใช้งานมา เก้า ปีก็ต้องมีบ้างเล็กน้อยเนาะ เพราะว่ารถมือสอง แล้วก็ราคานี้นะคะ ก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะคะ ไม่ได้แพงเวอร์มากจนเกินไปนะคะ ในส่วนของตัวล้อแม็กอลลอยนะคะ ตัวนี้เป็นแม็ก standard ของโรงงานนะคะ มาพร้อมยางดันลอปนะคะ ในส่วนของตัวยางนั้นนะคะ ได้ในส่วนของยางปี สิบเก้า นะคะ ยางปี สิบเก้า ก็เป็นปีลึกแล้วนะคะ เดี๋ยวอาจจะมีการเปลี่ยนนะคะ เป็นยางเปอร์เซ็นต์เส้นใหม่ให้ลูกค้านะคะ สภาพใต้แคสซีนะคะ ก็ให้เห็นความเดิมที่น็อตนะคะ ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยถอด แล้วก็ตัวรอยสีแต้มมาร์กจากโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ ในส่วนตัวของด้านข้างตัวรถนะคะ ก็อยู่ในสภาพเดิมทั้งหมดนะคะ รวมไปถึงโลโก้ Highlander นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว กระจกพับนะคะ มีไฟเลี้ยวให้ นะคะ ส่วนขนาดฟิล์มนะคะ คันนี้ก็น่าจะเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวติดฟิล์มให้ใหม่นะ ไม่ต้องกังวลนะคะ น้องก็จะทำให้ลูกค้าเลยนะคะ ที่เปิดแบบโครเมียมนะคะ ก็อยู่ในสภาพค่อนข้างจะดีอยู่นะคะ ไม่ไม่ได้เสื่อมสภาพไม่ได้ชำรุดเลย นี่คือสภาพรถก็ไม่ได้โทรมนะคะ ไม่ได้ช้ำนะคะ มากจนเกินไปนะคะ ก็สมกับค่าตัวของเขาที่เขาตั้งขายนะคะ ลูกค้านะคะ ลูกค้าคนไหนที่ตั้งงบไว้ไม่เยอะนะคะ แล้วอยากผ่อนรถสี่ประตูแค่ แปดพัน นะคะ แล้วได้ตัวยกสูงนะคะ คันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ลูกค้านะคะ อาจจะตรงใจนะคะ แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเข็มใหม่นะคะ แต่อยากผ่อนถูกได้สี่ประตูใช้ในครอบครัวนะคะ แล้วที่สำคัญออกได้ทุกอาชีพนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ในส่วนตัวของล้อแม็กนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็อยู่ในสภาพเดิมสมบูรณ์แบบนะคะโฉมนี้นะคะใต้แคสซีสภาพสวยสภาพเดิมนะคะ ไม่มีรอยแตกหัก ไม่มีรอยตัดต่อ ไม่มีรอยพ่นสี ไม่มีรอยโป๊สีนะคะ นี่คือรถสภาพเดิมๆนะคะ ที่พร้อมใช้งานแล้วนะคะ ลูกค้า คือไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ ใครสนใจแล้วอยากมาชมรถตัวจริงที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เปิดทำการทุกวันจะจะรอ support ลูกค้านะคะ ทุกๆท่านอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด นะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ โคมท้ายไฟท้ายนะคะ ก็สภาพเดิมนะคะ ไม่มีรอยแตกนะ คือสภาพรถเนี่ยที่ลูกค้าได้ไปก็ต้องคือเอาไปใช้งานได้เลย ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของตัวป้ายทะเบียนเนี่ยก็ค่อนข้างเลขสวยกันเลยทีเดียวนะคะ สองห้าศูนย์ห้า นะคะ สวยๆเลยนะคะ พร้อมโลโก้ด้านหลังจะคำว่าตัว แซด ดี ดี ไอ วี จี เอส นะคะโฉมนี้เครื่องเครื่องยนต์ สองจุดห้า นี้นะคะ ใครรอคอย ใครตามหานะคะ แล้วอยากได้สเปคสีดำคันนี้เลยนะคะ ต้องรีบโทรหาน้องจ๊ะจ๋านะคะ ที่เพชรยนต์นะคะ กล้องถอยนะคะ มีให้แล้วนะคะ เพราะว่าโฉมตัว สองจุดห้า แซด เนี่ย จะมีกล้องถอยให้ลูกค้านะคะ จาก standard โรงงานเลยนะคะอ่ะเรามาชม liner กันบ้างนะคะ สภาพ liner โอ้โห สวยงามกันเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของสภาพ liner นั้นนะคะ ก็ไม่มีรอยแตกหักนะคะ สภาพค่อนข้างจะดีสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวนะคะนี่ได้ของยี่ห้อ Mac Liner เลยนะคะ ติดมากับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้า สวยๆนะคะ ไม่มีการบรรทุกหนักนะคะ ดูจากพื้นผิวตัวรถนะคะ ลูกค้านะคะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ ได้สี่ประตูราคาแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อยากรอยตัวน็อตแล้วนะคะ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดนะคะ ลูกค้า สวยๆเดิมๆเลยนะคะเนียนจาก standard โรงงานเลยนะคะนี่คือรถปี สองพันสิบสาม นะคะ เมื่อกี้จ๊ะจ๋าขับมาเองนะคะกับตัวเลยนะคะก็ขับได้ปกตินะคะคลัตช์ไม่แข็งมากนะคะช่วงล่างนะคะยังแน่นเหมือนเดิม นะคะในส่วนของกันชนก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนะคะและซึ่งเป็นของ standard ที่เขาให้มาจากป้ายแดงจากเจ้าของเดิมๆเลยนะคะก็มาพร้อมกับตัวรถทั้งหมดนะคะ ในส่วนของใต้ ท้องรถนะคะนี่นะคะเจ้าของเดิมมีการติดโช้คนะคะก็บอกโช้คนะคะ มาให้แล้วนะคะอ่ะใครนะคะอยากมาชมรถตัวจริงก็เข้ามาได้นะคะอยากมา test ขับนะคะสนใจคันนี้รับรองเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะคุณลูกค้าจะได้รถสวยๆแบบไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะจะจะรีวิวตามความจริงเลยนะคะอ่านี่คือสภาพใต้แคสซีช่วงล่างนะคะอาจจะมืดนิดนึงเพราะว่าวันนี้สภาพอากาศค่อนข้างจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะนี่นะสวยๆเลยนะคะท่านผู้ชมคุณลูกค้าได้ไปนะคะบอกเลยว่าไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะซื้อรถกับน้องจ๊ะจ๋าซื้อไปนะคะใช้งานยาวๆนะคะไม่ต้องกังวลเรื่องซ่อมนะคะเพราะว่ารถนะคะที่นำไปจะเป็นรถนะคะคัดเกรดแล้วรถจะไม่มีการย้อมแมวขายนะคะจะเน้นสภาพเดิมให้ลูกค้าไปใช้งานต่อเท่านั้นแล้วไม่ต้องพะวงหน้าพะวงหลังว่าเราจะหลอกขายนะคะเพราะว่ารีวิวให้ดูแล้วนะคะลูกค้าสภาพรถนะคะจากตัวรถทั้ง body ภายนอกภายในวันนี้จ๊ะจ๋าก็ present และนำเสนอให้ลูกค้านะคะ จากแผงประตูนะคะจากแผงประตูนะคะก็สภาพสวยๆเดิมๆ สภาพสวยๆเดิมๆนะคะเนียนๆไม่เสื่อมสภาพ ค่ะสภาพสวยๆเดิมๆนะคะไม่เสื่อมสภาพนะคะแล้วก็เซ็นทรัลล็อกนะคะปุ่มออโต้นะคะทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะคะเนียนมากนะคะสวยมากเลยนะคะอ่ะนี่เลยนะคะแผงประตูนะคะไม่มีรอยพ่นสีไม่มีรอยทำสีใหม่นะอ่ะในส่วนตัวของตัวน็อตนะคะจากตัวรอยเกาะประตูนะคะนี่เลยนะคะไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะเห็นสภาพตัวน็อตจากสภาพรถแล้วนะคะ เดิมๆจริงๆนะคะแม้กระทั่งตัวเบาะนะคะเบาะนี้ก็เป็นเบาะผ้านะคะเป็นเบาะผ้าของกำมะหยี่ซึ่งเป็น standard โรงงานนะคะลูกค้านี่คือสภาพรถไมล์วิ่ง สองแสนนะคะแต่สภาพนะคะแบบคุ้มค่ามากนะคะก็คือไม่ช้ำเลยขนาดตัวเบาะนะคะขนาดเบาะเนี่ย ไม่น่าเชื่อนะคะว่าไมล์วิ่ง สองแสนเขาใช้งานกันยังไงเอ่ยแบบว่าโอ้โห ทนุถนอมกันน่าดูเลยนะคะสภาพค่อนข้างสวยมากแล้วก็ไม่ช้ำเลยนะคะรวมไปถึงขนาดตัวพวงมาลัยเนี่ยนะคะก็ไม่มีรอยถลอก โอ้โหสวยมากนะคะลูกค้าภายในกริบจริงๆนะคะคลัตช์เบรกนะคะคันเร่งอยู่เดิมนะคะไม่มีการดัดแปลงใดๆเลยนะคะสวยจริงๆนะคะลูกค้า มาดูรถตัวจริงนะคะที่เพชรยนต์ได้เลยนะคะถ้าใครไม่ไม่ไม่อ่าถ้าไม่สบายใจหรือว่าไม่เชื่อนะคะก็มาดูรถกับจ๊ะจ๋าได้นะคะยินดีแนะนำแล้วก็ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกเคสเลยนะคะอ่ะมาดูในส่วนของสภาพตัวเบาะนะคะ คันนี้นะคะสภาพเบาะก็เป็นเบาะเดิมๆ standard นะคะก็ไม่ชำรุดเหมือนกัน นะคะ เป็นรถใช้งานนะคะที่ดูแลรักษาดีมากเลยนะคะรถไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำนะคะแล้วก็ดูแลรักษาเป็นอย่างดีสภาพทั้งภายนอกภายในไม่มีช้ำเลยนะคะเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปดูในส่วนของ ฝั่งประตูนะคะด้านนี้อีกทีหนึ่ง ในส่วนของภายในนะคะลูกค้า ลูกค้าก็ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวให้เห็นวันนี้ นะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยนี่นะคะอ่ะ สภาพเดิมสภาพรถเดิมพร้อมใช้งานเดิมๆนะคะ headroom สะอาดสะอ้านนะคะ headroom สะอาดสะอ้านนะคะไม่มีรอยเจิมไม่มีรอยยันนะคะ อ่ะสวยนะคะลูกค้านะคะมีที่แขวนนะคะสัมภาระให้นะคะ เดิมๆ กว้างขวางนะคะ อ่ะรถไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำแน่นอนลูกค้าวารันตีได้เลยไม่มีจมหนักไม่มีไม่มีจมน้ำไม่มีไฟไหม้แน่นอนนะคะดูเลยนะคะจากตัวน็อตนะคะไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอด นะคะ สุดยอดเลยของเดิมสวยๆเลยนะคะรอยเม็ดอาร์คนะคะเดิมคมทุกเม็ด นะคะ อ่ะถ้าอยากมาดูด้วยตัวจริงนะคะมาดึงได้ที่ตัวรถเลยนะคะรถจอดอยู่ที่เพชรยนต์นะคะถนนเสรีไทยซอยหกสิบแปดอ่ะมาดูในส่วนของคอนโซลกันบ้างนะคะ โฉมนี้นะคะคอนโซลตรงกลางนะคะจะได้จอเนนะคะเพราะว่าเป็นโฉมอของตัว สองจุดห้า แซด นะคะมี เอส ดี card นะคะแล้วก็มีกล้องถอยหลังนะคะเชื่อมต่อบลูทูธได้เล่น วี ซี ดี ได้นะคะ ก็ได้แอร์ออนาล็อกแล้วก็ เกียร์นะคะเป็นโฉมนี้นะคะจะเป็นเกียร์ห้า speed นะคะลูกค้าเป็นเกียร์ manual ถุงหุ้มเกียร์ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนะคะคือทุกอย่างใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนี่คือรถมือสองนะคะลูกค้า นี่คือรถมือสองนะคะคันนี้ก็ยังไม่ติดจองถ้าใครอยากได้ก็เข้ามาหาจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะถ้าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมการจะจัดไฟแนนซ์นะคะ จะจัดไฟแนนซ์หรือว่าจะซื้อสดนะคะจะเอาไปใช้ในไร่ในสวนจะเอาไปต่อยอดธุรกิจค้าขายหรือว่าทำ เอาไว้ใช้ในครอบครัวนะคะแล้วเน้นรถสี่ประตูที่จะเอาไปใช้งานจริงๆนะคะอยากอยากได้ความคุ้มค่านะคะตอบโจทย์กับ ที่ตัวเองจะผ่อนนะคะถูกๆนะคะรถสวยมากคันนี้นะคะนี่คือสภาพรถสวยเดิมๆจริงๆนะคะเดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพาไปชมห้องเครื่องยนต์นะคะเพราะว่าเครื่องยนต์ของเรานะคะสภาพเป็นยังไงเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูเลยว่าไมล์สองแสนเนี่ยนะคะจะมีผลกระทบอะไรกับเครื่องยนต์มากหรือไม่นะคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาฟังเครื่องยนต์กับน้องจ๊ะจ๋ากันเลย ค่ะนี่คือสภาพเครื่องยนต์ไมล์สองแสนนะคะลูกค้าเป็นสายพานนะคะเครื่องยนต์ตัว สองจุดห้า นี้นะคะจะเป็นระบบสายพานนะคะได้เครื่องยนต์เดิมๆนะคะเนี่ยเลยนะคะฝาครอบเครื่องของเครื่อง สองจุดห้า ก็จะเป็นในส่วนของตัวสีนะคะดำเหลืองนะคะสภาพเครื่องยนต์เดิมนะคะไม่มีรอยเยิ้มของน้ำมันเครื่องนะคะไม่มีรอยซึมน้ำมันเครื่องนะคะให้ดูชัดๆเลยนะคะสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูแล้วนะคะลูกค้าน้องจ๊ะจ๋าไม่มีปิดบังลูกค้าแน่นอนนะคะรีวิวตามความจริงให้เห็นสภาพรถเดิมๆเลยนะคะเพราะว่าเราคัดรถอยู่แล้วนะคะชนหนักพลิกคว่ำเราไม่นำเข้านะคะดูจากตัวนอยน็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะคะลูกค้าต้องไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดนะคะ โคมไฟโคมหน้าเดิมนะคะแผ่นเพจอยู่ชัดเจนเหมือนเดิมนะคะคานเดิมนะคะลูกค้า สภาพรถนะคะตัวคานยึดหม้อน้ำรอยสีแต้มมาร์กจากโรงงานยังอยู่นะนะคะนี่เลยเนี่ยนี่คือคานเดิมนะคะลูกค้าน็อตไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยถอด นะคะ ดูง่ายๆนะคะนี่เลยสภาพเครื่องยนต์เดิมนะคะ สวยๆนะคะลูกค้าใครสนใจนะคะรถคันนี้ถูกใจถูกโฉลกแล้วก็เรื่องราคาถูกนะคะก็ติดต่อหาน้องจ๊ะจ๋าได้ที่เพชรยนต์นะคะสภาพฉนวนกันความร้อนก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนะคะสติกเกอร์มอกคำเตือนต่างๆนะคะยังอยู่ทั้งหมดนะคะลูกค้าอ่าอันนี้น้องจ๋ารีวิวเอาใจ เอฟ ซี ทุกคนนะคะให้เห็นแล้วนะคะว่ารถของเราสภาพสวยสภาพเดิมจริงๆนะคะไม่ต้องกังวลนะคะเราขายตามความเป็นจริงนะคะขายตรงไปตรงมาไม่หลอกแมอ่าไม่หลอกลูกค้านะคะไม่ย้อมแมวขายแน่นอนนะคะทุกอย่างนะคะขายตามความจริงนะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้นะคะถ้าใครสนใจคันนี้นะคะก็สามารถฟรีดาวน์ได้นะคะแค่เพียง มีเอกสารยืนยันรายได้ชัดเจนมีที่มาที่ไปของรายได้นะคะแล้วก็ไม่ติดแบ็คลิสต์นะคะแล้วก็ไม่ติดแบ็คลิสต์ก็เป็นเจ้าของคันนี้ได้ต่างจังหวัดก็ซื้อได้เช่นกันนะคะใครอยากมีรถให้คุณพ่อคุณแม่ขับอยากผ่อนให้ถูกๆนะคะก็มองเป็นมือสองนะคะผ่อนให้คุณพ่อคุณแม่ขับที่บ้านสบายๆก็คันนี้ก็อาจจะตอบโจทย์นะคะอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคนที่ต้องการรถไว้ใช้งานนะคะสี่ประตูสภาพสวยๆราคาถูกๆนะคะเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะจ๊ะจ๋าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าด้วยเพื่อจะได้ทำคลิปนะคะรีวิวรถสวยๆให้ดูทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ